วิเคราะห์ปมฆ่า กลางหมู่บ้าน ย่านธัญบุรีคลองสิบเอ็ดนะครับ สวัสดีนะครับวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ และหามุมแก้ให้กับทุกท่านที่กำลังมีประเด็นร้อนเมื่อวานตอนเที่ยงนะครับมี คนหนึ่ง ที่ซื้อบ้านเป็นผู้หญิงสุภาพสตรีนะครับจากบังคับคดี แล้ว มีการเจรจาและข้อตกลงกันไม่ได้นะครับสุดท้ายก็จบ ด้วย ลุงปืนดุ ยิง กลางหมู่บ้านนะครับ ก่อนอื่นผมต้อง ขอแสดงความเสียใจกับทาง ครอบครัวและทางญาติพี่น้องของ คุณกนกพรนะครับหรือว่าคุณกุ้งที่ท่านเป็นคนซื้อทรัพย์ได้จากบังคับคดีนะครับ ผมดูวิเคราะห์ประเด็นนี้แล้วเนี่ย ในฐานะที่ผมทำงานตรงนี้มา นานนะครับ ประเด็นที่มองเห็นก็คือว่าจริงๆเรื่องพวกนี้เนี่ย คนซื้อทรัพย์บังคับคดีจะต้องทราบก่อนว่า คนที่ถูกซื้อทรัพย์เนี่ย จะอยู่ในภาวะ ต้องมีสภาพของการโดนกดดันทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่อยู่อาศัยถือเป็นพื้นฐานปัจจัยสี่นะครับ ซึ่งการที่เราซื้อทรัพย์ได้เนี่ยนั่นแน่นอนที่สุดว่า คนที่ถูกซื้อทรัพย์เนี่ยก็ย่อมที่จะไม่เป็นที่พอใจแน่นอน แต่ว่าทำยังไงได้นะครับในเมื่อกระบวนการตามกฎหมายเมื่อมีการบังคับคดีขายทอดตลาด แน่นอนคนซื้อได้ ก็ถือเป็นสิทธิ์โดยชอบตามกฎหมายแล้วในการเป็นเจ้าของทรัพย์ แต่กระบวนการต่อไปต่างหากครับที่เราจะต้องมีความเข้าใจ ในการที่จะ เจรจากับเจ้าของคนอยู่ ซึ่งเบื้องต้นนะครับ คุณจะต้องทำบางอย่างตามที่ผมแนะนำก็คือว่าหนึ่งเนี่ยเปิดโอกาส ให้โอกาส ไปด้วยแนวทางเมตตาธรรม นำตัวเลขที่คุณมองเห็นเป็นกำไรนะครับนั่นคือให้โอกาสในการที่จะซื้อคืนก่อน หรือให้โอกาสให้เวลาในการขนย้ายอย่าเพิ่งไปกังวลว่าเราจะต้องได้เข้าครอบครองทรัพย์เร็วหรือช้าขนาดไหนนะครับ ให้โอกาส จนดูว่า ทางเจ้าของทรัพย์เดิม ยังหวงทรัพย์มากขนาดไหน แน่นอนที่สุด บางส่วน เหมือนที่เคสที่เกิดขึ้นมาที่ ธัญญะคลองสิบเอ็ดเนี่ยเจ้าของทรัพย์เดิมยังผูกพัน แล้วก็ ยังไม่อยากที่จะ ย้ายออกไปจากทรัพย์ดังกล่าว ซึ่งการ ที่เราจะสื่อสารกับเจ้าของทรัพย์กรณีแบบนี้เนี่ยเจ้าของทรัพย์เดิมเนี่ย หนึ่งต้องไปด้วยท่าทีที่ถ่อมสุภาพนะครับก็คือให้เกียรติตลอดเวลา และก็ถ้าเป็นไปได้เลยเนี่ย ไม่ควรจะปะทะตรงนะครับอาจจะต้องหาตัวกลางที่มีความเชี่ยวชาญในการไปเจรจาต่อรอง หรือ เปิดช่องให้กับทาง เจ้าของทรัพย์เดิมได้เห็นช่องทางในการที่จะขยับขยาย ไม่ว่าจะเรื่องของการเปิดโอกาสให้ซื้อคืน หรือเราอาจจะมีตรงไหนที่เราช่วยได้เราก็ควรจะเข้าไปช่วย ในขณะเดียวกันก็ไม่ควรจะเข้าไป เลยสิทธิ์เช่น มีก่อนหน้าที่จะเกิดการยิงกันตายเนี่ย ถ้าดูจากที่มีการเล่าให้ฟังนะครับก็คือมีการจ้างคนเนี่ยไปตัดต้นไม้แล้วซึ่งกรณีแบบนี้ไม่ควรจะทำนะครับเพราะว่า เจ้าของทรัพย์เดิมยังไม่ได้ย้ายออกจากทรัพย์ดังกล่าว ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่ เราไม่ควรจะไปปะทะตรงอย่างนั้นเลยถ้าจำเป็นต้องปะทะจริงๆนะครับผมแนะนำนะครับ ให้เรา ดำเนินการโดยการให้เจ้าหน้าที่ ไปออกหมายจับให้เรียบร้อยและให้เป็นหน้าที่ของทางเจ้าพนักงานตำรวจแบบนี้จะดีกว่านะครับแล้วก็ทุกครั้ง ที่เราเจอเจ้าของบ้านเดิมต่างๆก็แล้วแต่ ให้เราไปด้วยท่าทีที่ถ่อมสุภาพและให้เกียรติเสมอนะครับผมรับประกันเลยว่าถ้าเมื่อไหร่เนี่ยเราไปด้วยท่าทีแบบนี้เนี่ยโอกาสที่จะเกิดแบบนี้ไม่มี นะครับ วันนี้ก็อยากให้เรา ได้เห็น แนวทางในการที่จะเคลียร์เจรจากับคนอยู่เนื่องจากว่าบ้าน ที่มีการประมูลซื้อทรัพย์จากบังคับคดีเนี่ยมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็นบ้านที่มีคนอยู่ นะครับ แล้วก็ สุดท้ายก็ขอแสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่งนะครับกับทาง ครอบครัวของผู้เสียชีวิตครับวันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ